กวินครับ วินครับ กวินครับ หันมาหน่อย
อะไร
อะไรครับสิลูก
อะไรครับ
เห็นไหมมันกำลังว่ายมา ว้า <laughs> เราก็เปียกเลยเห็นไหม
โอเค มันโคตรดีเลย ไอ้น้ำลึกๆเอา ก็อยู่ในน้ำมันเลย เอามา เอามา
โอ้โหตัวสีขาว โอ้โห หัวชนกันแตกแล้ว เอาลงไปเยอะๆหน่อยขวดน่ะ ปลาหัวแตกหมดแล้ว ยื่นลงไปอีกครับ เห็นไหมมันขี่กัน
แม่เลียด
ไหนอ่ะ
เลียด
ไหนอ่ะเลือดเฮ้ย
นี่ไง
ปลามันบาดเจ็บเหรอ
ใช่มันแบบ
เอาออกไปไกลๆหน่อยขวดน่ะ ไม่งั้นน่ะ ปลามันหัวชนกันบาดเจ็บเห็นไหม อืม
อย่างนี้เหรอ
อืมใช่ใช่ให้ตัวนั้นแหละ
ไป
เฮ้ย มันดีดมาอีกแล้วอ่ะ เรากำลังแย่งกัน แย่งอาหารกันนะเวียนยื่นขวดออกไปไกลๆหน่อย หัวมันชนนั้นหมดแล้ว จุ่มปากมันลงไปในน้ำเลยครับ เห็นไหมตัวไหนจะมากินนม
จะให้ตัวนั้นมันกินมัน
ตัวไหน ตัวเล็กๆเหรอ
ตัวเล็กๆใช่ๆนี่ไงตัวเล็กๆ
มาแล้วมาแล้วตัวเล็กๆ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนตัว
ไม่ชอบตัวสีขาวอ่ะ ตัวสีขาวมันสวยมากเลยอ่ะ
สวยอันนี้สวยเหมือนกันนะ
วิน เฮ้ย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  มันจะแย่งขวดนมกวินไปแล้ว โอ้โห
ปลาตัวนึงมันจมน้ำแล้ว
เมื่อไหร่มันจะได้กินสักทีเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเจ้าลายมันมาดูดกินก่อนแล้ว มันกระโดดได้ด้วยนะ ตัวสีขาวอ่ะไม่โดนปากมันสักทีมันอ้าปากนานแล้ว ป้อนตัวสีขาวให้แม่หน่อย
โอ้
สีขาวไม่ชอบปลาสีขาว
จะปลาสีขาวมันไปไหนล่ะ
ตัวที่มันบาดเจ็บน่ะ น่าสงสารมัน
อยู่ยังไง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันรีบกินใหญ่เลยกวินให้มันกินเถอะไปล่อมันอยู่ได้ เอาจุ่มลงไปเลยตัวไหนก็ได้ ให้มันกินเลยมันกินเลย เฮ้ยปลามันหิวนมเหรอเนี่ย เฮ้ยเอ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 ้ยตัวสีขาวตัวสีขาวสู้สู้สีขาวสู้สู้อุ้ยได้แล้วได้แล้วสีขาวสู้สู้สีขาวสู้สู้โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห
มันใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยหัวมันชนกันแตกแล้วกวิน
ไหนเจ้าตัวนี้ กินกันมาจะปลาน้อย
กินเลยเจ้าตัวเล็กๆจะได้โตเร็วๆ
เจ้าตัวเล็กๆไปไหนแล้วอ่ะ
เอาสีส้มหน่อยสีส้มหน่อย
สีส้มสีส้มมากินของเราดี กินกันใหญ่เลยนะเจ้าสีส้ม
ใกล้หมดหรือยัง
ให้มันกำลังหมดครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แม่ กระเด็นกระเด็นกระเด็นเฮ้ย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 
เฮ้ย
กินกันใหญ่เลยนะ
เราจะเปียกกับมันแล้วนะ
สู้สู้สู้ สู้สู้
เฮ้ยอุ้ยสู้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 
เจ้าสีขาวมาดิ
สีขาวมามามาสู้สู้
สู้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 
สีส้มสู้สู้
สู้มาไปไปไป
อุ้ยสีขาวขี่เพื่อนมาเลยอ่ะสีขาวน่ะดูดิเอาให้สีขาวแม่หน่อย
ไป
เอาให้สีขาวแม่หน่อย เนี่ยตัวสีขาวของแม่น่ะ
โอ้มันจมน้ำไปแล้วอ่ะมันตายเกิน
โอ้ยมันอ้าปากอยู่แล้วอ่ะกวินไม่เอาให้มันสักทีอ่ะมันชนกันหัวแตกหมดแล้ว
เพราะมันมารวมกัน
โอ้จะไปล่อมันทำไมรีบให้มันกินเถอะ เร็วๆ
สีขาวสู้สู้สีขาวสู้สู้ไอ้สีเขียว ไอ้เขียวไอ้เขียว ให้นะ
ใกล้หมดหรือยัง
กำลังหมดครับ เติม
จับดีๆนะพี่วิน
ดึงขวาดึงขวาลงไปลูก มันก็มันกินดี ว่ามันก็มาแย่งเหมือนกันนะ ถ้ามาถึงมาแย่ง
สีเหลืองให้สีเหลืองเลยแล้ว สีเหลืองเมื่อกี้นี่แหละตัวสีเหลืองน่ะหัวมันชนปูนหัวแตกหมดแล้ว
เอา
ใกล้หมดหรือยังกวิน
ขอไปกิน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  กิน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 
ระวังตกนะลูก ระวังตกระวังตก
มันน่ารัก
เมื่อไหร่มันจะหมดสักที
ก็มันดึงขึ้นดึงลงไงมันก็ไม่หมดสักที
สีนี้สู้สู้ สีนี้สู้สู้จะหาไปเลย สีนี้สู้สู้สีนี้สู้ไม่ตาย สีนี้สู้สู้ ก็จะหา สอง สู้
โอ้ยไม่หมดนาทีหรอก โอ้ยโอ้ย
จับลูกหน่อยนะแม่จะ ยืน
มามามาจับอย่างนี้เออ ถึงจะได้กัดกินได้
เข้าใจ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ต้องจับหัวแตกกันแล้ว ต้องหัวแตก
หมดหรือยังดูก่อน เอานิดนึง
หมดแล้วเหรอวิน
นี่มันหาได้ปะ
จับดีๆจับตรงๆจับตรงๆ หมดแล้วหมดไหมหมดแล้ว หมดมาแล้วหมดแล้วไปไปเอาไปคืนเขาลูก
กวิน bye bye ปลาก่อน
บ๊ายบาย